เราจะมาขึ้นบันไดวัดหงาวกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
โห
สูงมาก
สูงไหม
เมื่อกี้เจอเต่าด้วยเต่าอยู่ตรงนู้น สองตัวเลย
อืม
เต่าตรงกระดองมันมีตัวหนึ่งที่มันเขียนชื่อ
อืม
แล้วก็เต่าอีกตัวหนึ่งมันไม่เขียนชื่อ
อืม
ตัวใหญ่กับตัวเล็ก ไปกันต่อ เดินมาไม่ถึง19ก็เหนื่อยแล้วค่ะ
<laughs>
เดินมาแล้ว
เออ
ไปกันต่อครับ
นี่ครับ
ไปแล้วไกลแล้วเจ๊ไปไกลแล้วลูก
แค่นี้ก็เลย <laughs> เดี๋ยวแค่นี้นั่งแล้วครับ ไปกันต่อ
มาเลยไม่มาก็ต้องไปต่อครับ
<laughs>
สู้ๆครับ
เป็นไงบ้างครับ
เดินมาไม่ถึง19เหนื่อยที่เป็นเลย
<laughs>
ถึงแล้วเนี่ย
นี่ขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ
สนามหญ้า
วิวสวยมาก เห็นน้ำตกด้วย นี่ก็มาถึงบนยอดแล้วนะครับ นี่ วิวสวยมาก เห็นภูเขาหัวล้านจากมุมนี้ด้วยนะครับ วิวรอบๆครับ นี่นะ
มาไม่ขอตีด้วย เย้สำเร็จแล้ว
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย สบายมากไม่ได้เหรอ
แต่แม่ลิ้นห้อยแล้ว
ไม่
เนอะ
ได้
โอเค นี่ให้ดูวิวรอบๆนะครับ นี่ อันนี้คือวิวด้านหลัง อันนี้เห็น ทะเลจากมุมนี้ด้วยนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นทะเลนะครับ กล้องซูมถึงว่าไม่รู้ นี่ครับ นี่เป็นทะเลเหมือนกัน
อาป้าครับ อาป้าครับ
โอ้สวยมาก
อาป้าครับ
หายเหนื่อยเลยครับ
อาป้ามีต้นไผ่ด้วย